สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับท่านพันตํารวจโทนายแพทย์มั่นอุดมพาณิชนะครับคุณหมอนั่งอยู่ข้างๆผมเพราะว่าผมมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่อยากจะพูดคุยกับคุณหมอครับ,รบเพราะว่าในยุคนี้ใครๆก็ให้ความสําคัญเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองแต่เขาบอกว่าสุขภาพของเราจะแข็งแรงได้เนี่ย you are what you eat เข,เขาบอกขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยกินอะไรเข้าไปเขาบอกการดูแลตัวเองที่ง่ายที่สุดก็คือการเลือกของดี เข้าไปในร่างกายทีนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนโตมาตอนนี้ยังยังยังเรียกว่าโตอยู่นะฮะ,ะยังไม่เรียกว่าผู้สูงอายุผมก็ได้ยินคนเนี่ยเขาน,นิยมแนะนําตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยคุณหมอเขาพูดถึงเรื่องของน้ํามันปลานะทีนี้น้ํามันปลาเนี่ยผมก็เกิดข้อสงสัยครับคุณหมอเราได้ยินแหละว่าปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์ใช่แต่พอคนบอกว่าเออน้ํามันปลาเนี่ยเขาก็นิยมรับประทานกัน แต่ผมได้ยินคําอยู่สองคำคือคําว่าน้ํามันตับปลากับน้ํามันปลา <c oughs> ผมเลยอยากถามคุณหมอก่อนว่าต่างกันยังไงน้ํามันปลากับ <c oughs> น้ํามันตับปลาเนี่ยฮะ <c oughs> น้ำมันตับปลาก็เป็นน้ํามันที่สกัดมาจากตับของปลาจริงๆ<อ>เป็นตับของปลาคอทเทีใหญ่นะครับ <c oughs> สมัยก่อนเนี่ยแล้วก็แล้วก็เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยเด็กๆเด็กๆยุคนั้นเนี่ยก็จะได้รับประทานน้ามันปลานี่ถือว่าเป็นของวิเศษเลยนะคร <c oughs> <c oughs> ับเพราะว่าถือว่าเป็นสารบํารุง จะอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามินดีนะครับแต่ว่าหลังๆมันเนี่ยด้วยความที่วิตามิน2อย่างเนี่ยมันทานเยอะเกินไปเนี่ยมันขับออกไม่ได้ีโอกาสเป็นพิษสูงอีกทั้งน้ํามันจากตับปลาทะเลเนี่ยมันเป็นที่สะสมของสารพิษประหลอดตะกัวเยอะมากเลยดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ แตตัววิตามินเองก็ไม่มีมีความเป็นพิษได้แล้วก็มีปนเพื่อนเยอะเนี่ยความนิยมก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆแต่น้ํามันปลานี่ก็คือน้ํามันที่สกัดมาจากเนื้อกระดูกอ่อก้างของปลามีการบีบอัดมาแล้วก็เอาอสารสกัดเนี่ยซึ่งเป็นไขมันกดไขมันของทั้งทั้งตัวมัน ใช่ครับเอาเอาจากเนื้อปลามาเอาจากกระดูกปลาเอาจากหัวปลามาเนี่ยนะอย่างนี้น้ํามันอันนี้ออกมาเป็นกรดไขมันนะจึงเราก็เรียกว่าเป็นน้ํามันปลาดังนั้นก็เรียกว่าแหมมันสกัดมาแล้วอ่ะมันคือประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ละเรียกว่ามาเป็นน้ํามันปลาละไม่ได้แค่ตับแต่เพียงอย่างเดียวในตับนี่ถือว่าเป็นยุคยุคเก่าครับตอนนี้การมาเสริมวิตามิน A วิตามิน D เนี่ยก็ทุกคนก็หลีกเลี่ยงละ ครับเพราะว่ากลัวความเป็นพิษของวิตามิน2ตัวนี้ครับทีนี้เราเข้าใจเรื่องความแตกต่างระหว่างน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อประโยชน์โดยตรงของคุณหมอคือผมเองเนี่ยผมรู้อยู่แค่ว่ากินปลาแล้วฉลาดใช่เพราะว่าผู้ใหญ่เขาสอนมาเขาบอกว่ากินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดแต่ในทางการแพทย์เขาบอกว่าน้ำมันปลาเนี่ยมันมีประโยชน์ที่ส่งผลดีต่อร่างกายหลายอย่างอยากให้คุณหมอช่วยขยายความให้ฟังนิดนึงครับ น้ำมันปลาโดยเฉพาะจากปลาทะเลครับก็จะมีกรดไขมันในกลุ่มโอเมก้าสสูงครับอ่าครับซึ่งกรดไขมันโอเมก้า3เนี่ยประกอบไปด้วย EPA DHA ก็คือกรดไขมัน2อย่างเนี่ร่างกายสร้างไม่ได้ครับก็ต้องได้จากภายนอกนะครับสารกรดไขมัน2ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากถือว่าเป็นกรดไขมันชนิดดีเลิศนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ในตัว DHA เนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของของสร้างเซลล์ในสมองครับ ดังนั้นการพัฒนาสมองการเรียนรู้ความจําต่างๆโดยเฉพาะในช่วงเด็กเด็กที่อยู่ในท้องเลยนะครับจนกระทั่งเด็กแรกคลอดมาเนี่ยก็ต้องการน้ํามันปลาต่อเนื่องเพื่อต้องการ DHA เข้าไปุงสมองเรื่องการมองเห็นมันมีพัฒนาการต่างใช่ครับสมองด้วยนะครับนั่นคือประโยชน์ตัวแรกตัวต่อมาก็คือตัว EPA นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวต้านอักเรับต้านอักเสบแล้วก็ต้านเกล็ดเลือดซึ่งส่วนนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งก็คือว่า คือการอักเสบเนี่ยคือกระบวนการที่จะเร่งความแก่เร่งความเสื่อมเร่งการตายของเซลล์รเร่งการกลายพันธุ์ของเซลล์รเรานึกภาพบอกไหมครับว่า,วากระบวนการอักเสบที่มากเกินไปเนี่ยนะจะทาให้แก่เร็วแน่นอนแก่เร็วเสื่อมเร็วตายเร็วกลายพันธุ์เร็วเป็นมะเร็งง่ายอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าการทานน้ํามันโอโมเมก้าสเนี่ยมันเหมือนกับเป็น กดไขมันชะลอไวอ๋อเพราะว่ามันจะทําให้ข้างในเราเนี่ยมันอักเสบน้อยใช่ครับเพราะมันอักเสบน้อยเนี่ยออกซิเดชันมันต่ำอย่างนั้นน่ะมันก็จะทําให้เรามีการเสื่อมที่ช้าลงนะเพราะฉะนั้นเราก็คือทายังไงก็ได้ให้ข้างในเนี่ยอย่าอักเสบบ่อยนะใช่ครับถ้าการอักเสบมีความสมดุลเนี่ยร่างกายก็จะไม่เสื่อมไม่มีโรคครับไม่กลายพันธุ์โอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งครับมันก็ลดลงใช่ไหมครับครับนะแล้วก็ยังมีคําม น้ำมันปลาเนี่ยยังถือว่าเป็นน้ํามันแห่งความสุขเพราะว่ามันมีส่วนไปช่วยทําให้สารเซโรโทน,นินในสมองเนี่ยเพิ่มขึ้นทำใหอารมณ์ดีขึ้นถึงได้มีการใช้น้ํามันปลาไปในแง่ของการต้านอักเสบเนี่ยก็จะไปใช้ในเรื่องของรุมาตยเรื่องของอโ S <S ครค SLE ลนะครับโรคก,การอักเสบทั่วๆไปเนี่ยนะค,ครับโรครอบหอบหืดในเด็กในผู้ใหญ่นะส่วนเรื่องของการให้ความสุขก็คือ,อให้ในคนไข้ที่มีความซึมเศร้า ก็สามารถที่จะได้ประโยชน์จากการบริโภคน้ำมันปลานะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องของการที่เขามีฤทธิ์ในการต้านอักเสบแล้วเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือดอันนี้คือสำคัญมากๆเลยเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะมีกระบวนการมีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในผนังหลอดเลือดนะครับ,รบก็จะมีการเกิดริ่มเลือดเพื่อจะมาพอกทําให้เลือดบนหยุ ซึ่งถ้าหากว่าเกล็ดเลือดทํางานมากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดริ่มเลือดมากมายเต็มก็จะตันตันเลือดมันก็จะหลุดลอยไปนะครับนี่คือประเด็นที่ทําให้เกิดอันตรายมากในการที่การหลุดลอยของริ่มเลือดเหล่านี้เนี่ยซึ่งน้ำมันปลาเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการควบคุมทําให้เกล็ดเลือดเนี่ยไม่ทํางานมากเกินไปริ่มเลือดก็จะไม่เกิดมากจนกระทั่งหลุดลอยไปถึงไปอุดตันต่าง ภาพรวมเราจะเห็นว่าทั้งบำรุงสมองส่งผลถึงชีวิตเลยนะอันนี้แน่นอนเลยครับไปอุดตันเลือดในสมองก็เอมาพฤกษเรลิมาพลาดอุดตันหลอดเลือดหัวใจก็เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันอะไรประมาณนี้นี่คือน่ากลัวมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งยังไอไอไอบทบาทเหล่านี้เนี่ยนะฮะเป็นบทบาทซึ่งมีความสาคัญต่อชีวิตแต่ละคนเพราะเราทุกคนต้องต้องได้รับนะแล้ววินาซ้ําเนี่ย เขายังสามารถที่จะไปลดไตรกิสลายนะฮะมีประสิทธิภาพสูงในการลดไตรกิสลายซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจนะครับไตรกิสไลา์นี่เป็นไขมันชนิดที่ยิ่งน้อยได้ยิ่งดีครับน้อยเขาสะลอน้อยเขา L D L น้อยก็ดีไตรกิสไลน์น้อยก็ดีครับเพราะฉะนั้นน้ำมันปลานี่ดูเหมือนเป็นฮีโร่นะคุณหมอในการที่จะเข้าไปจัดการทําให้ชีวิตของเราเนี่ยดูทั้งชะลอวัยก็ดีนะแถมว่ามันทําให้ฮอร์โมนแห่งความสุข มันก็มีนละแถมต้านอักเสบในหลายๆอย่างในร่างกายด้วยนะครับ,รบอย่างว่าพอร่างกายมันไม่อักเสบก็มีความสุขของคุณหมอมันก็สัมพันธ์กันทุกอย่างในอาการทุกอย่างที่เราเกิดบ,บางอย่างมีอาการโดยไม่มีโรคเนี่ยก็คือกระบวนการอักเสบเรารไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร,รทําไมถึงปวดทําไมถึงเจ็บทําไมถึงไม่สบายกระทั่งกระบวนการนอนการอะไรเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการอักเสบทั้งนั้นทีนี้วิธีการในการเลือกรับประทานน้ามันปลาครับคุณหมอเรามีหลักการในการจะพิจารณายังไง บ้างไหมครับการเลือกรับประทานน้ำมันปลาสำหรับคนทั่วไปที่ต้องการโอเมก้าสามเราก็ควรจะมีสัดส่วนของ EPA ต่อ DHA เนี่ยในสัดส่วนที่ประมาณสักสามต่อสองประมาณนั้นนะครับก็คือต้องได้ทั้งสองอย่างนะครับซึ่งในน้ำมันปลาเนี่ยมีเราก็ควรจะเลือกเราควรจะเลือกที่มีทั้ง EPA ทั้ง DHA ที่มีทั้งคู่ใช่ครับแล้วในสัดส่วนที่พอเหมาะก็ประมาณ3ต่อ2ประมาณนี้นะครับแล้วก็ แหลงที่มาเนี่ยก็ควรจะเป็นปลาทะเลน้ําลึกนะครับมีไม่มีการปนเปื้อนของสารตะกั่วประลอดและที่สําคัญเนี่ยก็คือจะต้องไม่มีกระบวนการทําให้เกิดการหืนของน้ํามันที่เราที่เราสกัดมาเป็นน้ํามันเพราะมันเป็นน้ํามันเพราะมันหืนคือมันเหมือนจะเสียไงยมันทลายไออกซิเจนไขคือไขมันนี่กลัว2อย่างคือกลัวออกซิเจนกับกลัวน้ํบถ้ามีการปนเปื้อนของออกซิเจน ในน้ำมันเนี่ยออกซิเจนนั้นก็จะไปทําปฏิกิริยากับไขมันที่ไม่อิ่มตัวก็เกิดการเสื่อมของน้ํามันเกิดขึ้นเกิดความหมึนเกิดขึ้นซึ่งเป็นสารที่มีพิษเกิดขึ้นมันเหมือนเน่าเสียใช่ครับเน่าเสียหรือไม่ก็คือทํายากับน้บเรียกว่าเป็นไฮโดรไลซิสเนี่ยคือการที่น้ําไปทํายากับไขมันเนี่ยก็จะทําให้เกิดความเป็นกรดเพิ่มขึ้นครับใช่ไหมครับก็ทําให้เกิดการเสื่อมของกรดไขมันเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ย โรงงานผู้ผลิตเนี่ยควรจะต้องมีแลบวิเคราะห์ของตัวเองที่สามารถวิเคราะห์ความเหืนความเป็นกรดเนี่ยไดนะ้เพื่อจะได้รับประกันได้ว่าน้ํามันที่นํามาใชน้นำมารับประทานเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ซึ่ง มาไม่มีความหืนแล้วก็ไม่มีความเป็นกรดที่เกินกว่ากําหนดมันจะได้รับประทานไปแล้วได้ประโยชน์เต็มที่ด้วยและปลอดภัยด้วยไม่มีความเป็นพิษเกิดขึ้นด้วยเพราะพูดถึงความหืนเนี่ยมันก็เหมือนน้ํามันที่บางชนิดที่พออยู่ไว้นานๆเจอออกซิเจนเนี่ยกลิ่นมันเปลี่ยนกลิ่นจะเปลี่ยนกลิ่นมันเปลี่ยนนั่นแปลว่าแปลว่ามันมีโอกาสก่อให้เกิดความเป็นพิษละ เราก็ไม่ควรที่จะรับประทานเพราะฉะนั้นหลักการก็คือต้องมี DHA และมี EPA ในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วก็มีระบบการตรวจสอบของห้องแล็บในการที่จะคอยวิเคราะห์ผลของน้ำมันชนิดนี้ว่ามีความสมบูรณ์และไม่มีความเป็นพิษจึงจะสามารถส่งมอบให้กับผู้บริโภคได้อย่างอย่ามั่นใจผู้บริโภครับประทานด้วยความมั่นใจด้วยนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องของบุคคลที่ควรทานน้ำมันปลาผมเองเนี่ย แน่นอนว่าได้มีโอกาสเจอคนรอบๆตัวคนชอบถามว่าให้ลูกกินได้ไหมให้พ่อให้แม่กินได้ไหมตัวเองกินได้ไหมให้คุณหมอไขข้อข้องใจรตรงนี้หน่อยครับก็อย่างที่บอกว่ากฎดไขมันจําเป็นเนี่ยมันเป็นความจําเป็นที่ที่คนทุกคนนะต้องอได้รับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกฎดไขมันจำเป็นใช่ครับตั้งแต่อยู่ในท้องครับ,รบนั่นเด็กจะพัฒนาสมองเนี่ยถ้ามี EPA DHA ที่สมบูรณ์เนี่ยครับ,รบเด็กก็จะมีการพัฒนาการเรียนรูก้การเจริญเติบโตของสมองการมองเห็นเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์รเข้าคลอดออกมาเสร็จเนี่ยสมองเองเด็กเองก็ยังไม่ไม่เต็มที่เหมือนผู้ใหญ่ที่คุณหมอพูดตอนนี้คือหมายความว่าเด็กที่อยู่ในท้องแล้วคุณแม่ที่กําลังตั้งครรเนี่ย สามารถรับประทานน้ำมันเราเราพูดถึงโอเมก้าสก่อนโอเมก้าสมก่อนใช่ครับแม่อาจจะไปเลือกทานปลาที่ให้มันไม่กิดไขมันชนิดนี้ใช่ครับส่วนส่วนการจะการจะเสริมหรือไม่เนี่ยเราอาจจะไม่ไม่แนะนำในในกลุ่คนท้องครับแต่ว่าสําหรับความต้องการเนี่ยทุกทุกคนเนี่ยต้องการนะครับมีคําแนะนําจากสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะมี EPA DHA รวมกันเนี่ย5้าร้อยมิลลิกรัมขึ้นไปต่อวันต่อวันน้อยสุดนะครับน้อยสุดน้อยสุดงไปนะฮะงนั้นถ้าเราทานเยอะกว่านั้นเนี่ยก็ไม่เสียประโยชน์ขับไม่เสียประโยชน์มากพันมิลลิกรัมต่อวันก็ได้ต่ไม่ควรจะคือแน่นอนเพิ่มมันมีข้อข้อข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าตัวน้ำมันปลาเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านเกล็ดเลือดเพราะฉะนั้นถ้าทานเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะมีข้อกังวลเรื่อง เลือดออกง่ายเลือดออกง่ายเลือดไหลไม่หยุดใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีงานวิจัยที่เขาเสริมน้ํามันปลาปริมาณมากครับวันหนึ่งเป็น10กรัมขึ้นไปเนี่ยก็จริงๆก็ไม่มีอุบัติการในการเลือดออกที่ที่มีระยะสําคัญนะครับแต่ว่าโดยที่มันมีความมีเหตุเป็นเหตุเป็นผลว่ามันมีผลต่อเกล็ดเลือดเนี่ยดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเยอะไปก็ เอาที่มันพอดีดีกว่าอย่าให้อย่าเกินไปผมกินกันขนาดนั้นเลยก็เอาเป็นว่า500ถึง1,000มิลลิกรัมต่อวันครับอ500-1,000ก็โดยโดยทั่วไปเนี่ยก็คือจำกัดอยู่ที่ว่าไม่ควรเกิน3,000มิัมไม่ควรเกิน3,000ของ EPA บวกกับ DHA ครับ3,000ครับเพราะฉะนั้นเด็กสักกี่ขวบดีคุณหมอที่เริ่มทานถ้าเกินได้้ถ้าเปนในเด็กเนี่ย พยายามให,ให้ทานปลาไว้แล้วกันอาทานปลาให้ทานปลาไว้ท้านเราก็แนะนำถ้าจะจะเป็นอาหารเสริมก็แนะนําในผู้ใหญ่ไปนะครับในผู้ใหญ่ก็สําหรับผู้ใหญ่เลยก็1นึ่เม็ดหนึ่แคปซูลเช้าเย็นไปเลยเราจะได้ EPA DHA รวมกันเนี่ยเม็ดละ300มลกรัมรวมแล้วก็จะได้600มิลลกรัม600มลกรัมก็เกิน 500, 500ไป100 มั่นใจไว้ก่อนอืมครับแต่คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่มีลูกในวัยเรียนคุณหมอเขาก็มีความรู้สึกว่าช่วยเรื่องของระบบการทํางานของสมองผมเห็นบางคนถึงขนาดเ,เขาเล่ากันนะถึงขนาดเจาะให้แคปซูลน้ำมันปลาออกมาเป็นน้ำนะ แล้วก็แต่มันจะมีความคาวนิดนึงกินยแต่แต่ว่าเด็กบางคนที่โตหน่อยหมอที่เขากลืนได้โตแล้วกลืนได้ปลอดภัยอันนั้นเขาคงทานได้ใช่ไหมเลือกเเล็กทานได้เลือกเ็กล็กทานได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามมีมีมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลสมอง ดูแลเรื่องของระบบการอักเสบต่างๆจากน้ํามันปลาตัวนี้ใช่ครับถูกครับมีมันสารอาหารจําเป็นเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มมีชีวิตครับก็ต้องได้รับเพราะมันเป็นกรดไขมันจาเป็นใช่ครับต้องได้รับสารพวกนี้ครับมีข้อห้ามข้อควรระวังอะไรอยากจะแนะนําเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอก็ประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องผู้ที่ได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือดับครับก่อนพวกที่ได้ยา ละลายริมเลือดต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ไม่แนะนำรวมทั้งคนที่จะเข้าไปผ่าตัดใหญ่ครับผ่าตัดเล็กเน้อยเราเราคงไม่ไม่กังวลนะก็ทำต่อเนื่องได้แต่ถ้าเกิดจะเข้าไปผ่าตัดใหญ่ก็ต้องเว้นเนสักหนึ่งเอาเต็มที่สบายใจเลยก็คือสัก7วันครับครับเพราะว่าเวลาผ่าตัดก็จะทําให้ระบบเลือดเป็นปกติใช่ครับเอาละครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้ํามันปลา ซึ่งเราได้ยินคุ้นหูกันมาตั้งนานแล้ววันนี้รู้แล้วว่าต่างจากน้ํามันตับปลายังไงแล้วก็รู้ด้วยว่าน้ํามันปลาเนี่ยไม่ได้มีข้อดีเฉพาะแค่เรื่องของการบํารุงสมองแต่ยังมีข้อดีอีกมากมายเลยทีเดียวที่ช่วยทําให้เราสามารถต้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีโอกาสเราทานอาหารปกติด้วยแล้วก็เสริมด้วยกรดไขมันที่จำเป็นก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น<ช>นะครับ,รบเอาละครับแล้วเดี๋ยวเราพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสารอาหารสำคัญที่เราเอาไว้ใช้ในการดูแลตัวเองได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ